สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาไลฟ์กับน้องนัสลินก็ ตอนนี้เป็นออแพร์ครบปีและกำลังจะเปลี่ยนบ้านเป็นบ้านที่สองโอเคน้องนัทแนะนำตัวเองนิดนึง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะนัสรินวัดแท่นค่ะ ตอนนี้เป็นออแพร์ ครบปีแล้วกำลังจะย้ายไปบ้านหลังที่สองค่ะ ปีแรกอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ ตอนนี้กำลังจะย้ายไปที่ซานมาเทโอค่ะ อยู่ติดกับซานฟรานซิสโก
แล้วตอนเริ่มต้นล่ะเราเป็นมายังไงก่อนที่แบบจะเข้าร่วมโครงการ
เอาที่จริงขอเท้าความก่อนว่าคือตอนแรกอ่ะเคยมา work and travel ตอนประมาณปีสองจะขึ้นปีสามช่วงปิดเทอมปีสอง แล้วก็คือที่จริงอ่ะอยากจะมาอีกรอบนึงตอนประมาณปีสี่แต่ตอนนั้นก็มาไม่ได้ก็เลยคุยกับพ่อว่าแบบงั้นไปโครงการอื่นไหมอย่างเงี้ยแล้วแบบก็เจอโครงการออแพร์ก็เลยศึกษาดูในระยะเวลาประมาณปีหนึ่งกว่าที่จะว่าได้แบบสมัครจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรียนจบปุ๊บก็สมัครเลยก็เตรียมตัวเก็บ ชั่วโมงนู่นนี่นั่นก็บินมาในปีถัดไปใช้เวลาประมาณ5-6 เดือนมั้งคะถ้าจำไม่ผิด
จำตอนที่สัมภาษณ์กับ host family ได้ไหมเราสัมภาษณ์ไปทั้งหมดกี่บ้านแล้วตัดสินใจยังไง
คือตอนปีแรกรู้สึกว่าน่าจะประมาณ5-6บ้านนะคะแล้วคือโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่เห็นก็คือเป็นมุสลิมคือตอนแรกก็กังวลว่าแบบจะอยู่ได้หรือเปล่านะเนี่ยคือ host จะโอเคไหมเพราะว่าเราเป็นมุสลิมอย่างเงี้ย แต่แบบโดยส่วนใหญ่แล้วนะตอนนั้นที่สัมภาษณ์ไปรู้สึกว่าหกบ้านสี่บ้านน่าจะเป็นมุสลิม
อืม
อีกสองบ้านไม่ใช่มุสลิมแต่เขาบอกว่าเขาก็โอเคนะคะนะตอนนั้นแต่คือแบบเราก็ไม่ได้ match กับเขาไปปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือหลักๆแล้วเวลาที่มันอยู่ในแอปพลิเคชันของน้องๆเนี่ยค่ะถ้าเราเป็นมุสลิมเรามี special diet อย่างเงี้ยเรากินได้บางอย่างเขาก็จะมีให้เลือก
ใช่ใช่
เออแล้วพอเราเลือกไปมันก็จะได้ตรงกันจากการที่เราคลุมผ้าเราอยู่ที่นู่นเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
ก็ request ไป โอ้ไม่มีเลยค่ะจะบอกว่าการคลุมผ้าคือเป็นการ ด้วยความที่เราเป็นมุสลิมแล้วเหมือนแบบเวลาเราไปเจอเพื่อนต่างชาติแล้วเขาก็แบบทำไมเธอต้องใส่ผ้าคลุมคือต้องตอบคำถามตลอดเวลาคือเป็นอะไรที่แบบเอ้ยทำให้เรา make friend เพื่อนได้เยอะเหมือนกันนะคะที่จริงเพราะแบบเราคลุมผ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบสงสัยแบบเอาแล้วทำอย่างนี้ได้ไหมเคยทำอย่างนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยคือแบบทำไมเธอต้องคลุมผ้าเพราะเหตุผลอะไรคือแบบนั่งอธิบายกับเขาคือคุยกับเขาได้เยอะขึ้นเพราะเรื่องนี้เหมือนกันนะคะที่จริง
อ๋อ กลายเป็นว่ามีคนมาชวนคุย
ก็คือ ใช่ใช่ค่ะคือหลายหลายคนเขาชวนคุยเพราะเหตุผลนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็แบบไม่เคยมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมอย่างเงี้ยเขาแบบ
เออ
และอย่างอ้ออีกอย่างหนึ่งตรงที่ area ที่นัดไปอยู่ตรงนั้นนะคะคือแบบเป็นคน Asian คนเดียวด้วย แล้วแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุโรปแถบแบบพวกอเมริกาใต้อย่างเงี้ยซะมากกว่าก็เลยแบบก็มีเรื่องคุยกับเขาได้เยอะเหมือนกัน
เออ กับบ้านแรกที่เราไปอยู่ด้วยอะค่ะหนูเลี้ยงเด็กกี่คน
เลี้ยง3คนค่ะแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงคนเดียวเพราะว่าเขามีเป็นคุณยายอยู่ในบ้านก็คือคุณยายมาช่วยเลี้ยงด้วย
อือฮึ คุณยายคืออยู่บ้านเดียวกันกับเราเลยไหม
คุณยายแบบ ใช่ค่ะณตอนนั้นเขาอยู่บ้านเดียวกันแต่คือที่จริงอะเขามีบ้านของเขาแต่ด้วยความที่แบบเขามีหลาน3คนแล้วคือแบบ host mom ก็เลี้ยงไม่ไหวอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็รับ au pair มาคนนึงแล้วเขาก็รู้ว่า au pair ก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าเออให้แม่ก็ย้ายมาอยู่สักพักหนึ่งนะช่วงนี้ ก็ช่วยช่วยดูกัน
เด็กๆที่เราเลี้ยงอายุเท่าไหร่บ้างคะ
ก็สนุก ตอนนั้นที่มาก็จะเป็น2ขวบ1ขวบแล้วก็ณตอนนั้นที่มาหลังจากเข้าบ้านมาได้2วันก็คือน้องคนที่3ก็คลอด
อืมเด็กอ่อนเลย
ใช่ก็เลี้ยงกันค่ะ ใช่เบบีนะคะสนุกมากร้องทุกคืน
เออ และหลักๆก็คือเราก็จะดูเป็นไอ้ตัวเล็กหรือเปล่า หรือว่า
มันจริงๆดูโดยทุกคือดูทุกคนนะคะแต่คือแบบไม่ได้แบ่งหน้าที่กับคุณยายด้วยคือแบบช่วยช่วยกันดูอย่างเงี้ยถ้าตัวเล็กร้องก็ดูตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ร้องก็ดูตัวใหญ่อย่างเงี้ยคือ
ดูหมดเลย อือฮึ
ก็ช่วยช่วยดูกันเหมือนลูกเหมือนหลานเลยค่ะคือแบบอยู่กันเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆ
อืมลองเปรียบเทียบให้พี่นิดนึงว่าหลังจากปีหนึ่งผ่านมาแล้วกับมุมมองตอนแรกที่ก่อนที่เราจะมาเป็นออแพรเนี่ยเป็นยังไง
คือมุมมองตอนแรกคือแบบ ตอนก่อนที่จะ match จริงๆคือแบบว่า เอาตั้งแต่ก่อนที่จะ interview แล้วกันคือตอนที่ก่อนที่จะ interview เราก็ไปดูเหมือนแบบหาข้อมูลแล้วแบบ au pair ถ้าไปอยู่ที่นู่นแล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยคือเราจะได้อะไรบ้างจากการเป็น au pair คือตอนแรกก็แบบก่อนที่จะ interview ก็แบบคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราต้องได้แบบบ้าน host ที่รวยแน่เลยหรือได้บ้าน host ที่แบบเฮ้ยแบบ เขาน่าจะพาไปเที่ยวเพราะหลายหลายคนคือ host ส่วนใหญ่เขาจะพาแบบ au pair ไปเที่ยวบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเงี้ยแต่พอแบบ interview จริงๆก็รู้สึกว่าแบบ คือสิ่งนั้นมันไม่จำเป็นสำหรับเราขนาดนั้นแค่เขาแบบเหมือนแบบ แค่เขาไม่เอาเปรียบเราคือแค่เขาทำตามกฎทุกอย่างและอยู่กับเราด้วยความเหมือนแบบเป็นครอบครัวเงี้ยนี่เป็นคนแบบชอบแบบ ประมาณแบบ family vibe อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยคือแบบชอบแบบแนวแบบครอบครัวอยู่ด้วยกันเหมือนแบบพี่น้องพ่อแม่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ คือชอบแบบนี้อยู่แล้วพอแบบพอได้บ้านนี้ interview รู้สึกว่าแบบเฮ้ยบ้านนี้โอเคนะคือแบบ host mom เหมือนแบบเป็นพี่สาวคนนึงเลยอะคุยได้ทุกเรื่องแล้วแบบยิ่งคุณยายเนี่ยคืออยู่เหมือนแม่เลยค่ะคือทำกับข้าวให้กินทุกมื้อเลย คือแบบคุยกันทุกวันคือเป็นรู้สึกเหมือนแบบอยู่กับคนในครอบครัวมากกว่าคือเราชอบแบบนี้รู้สึกว่าได้แบบนี้แล้วก็แบบ เออก็ดีเหมือนกันเนี่ยคือแบบได้ตามที่เราหวังไว้ถึงแม้จะแบบเขาไม่ได้จะพาเราไปเที่ยวหรือเขาให้อะไรเราเยอะขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่ครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ได้คิดถึงบ้านเลยรู้สึกแบบเหมือนอยู่บ้านจริงๆเลย
อืมแล้วเรื่องของการเลี้ยงเด็กล่ะคะมีปัญหาอะไรบ้างไหมเรื่องปรับเข้าหาเด็กๆเพราะว่าบางทีเราจะมีปัญหาเวลาที่ เพิ่งปรับตัวเข้าหาเด็กๆแบบเนี้ย
อื คือนะตอนแรกก็กลัวนะคะเหมือนแบบเดือนสองเดือนแรกคือแบบก็ทำผิดผิดถูกถูกเหมือนกันคือแบบทำบางอย่างที่เขาสั่งมาแล้วก็ทำบ้างบางครั้งแล้วก็ไม่ได้ทำบ้างลืมบ้างอย่างเงี้ยคือตอนแรกมันก็แบบอยู่ในช่วงปรับตัวเหมือนกันแต่ดีที่ว่าคือน้องที่บ้านเป็นแบบเหมือนแบบ สไตล์ไม่กลัวคนแปลกหน้าคือเจอกันวันแรกเขาแบบเข้ามากอดเข้ามาหอมคือเขารู้สึกว่าเขา nice กับเรามากจริงๆคือเหมือนแบบเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบที่จะคุยกับคนนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวเข้ากับเด็กคือแบบ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาขนาดนั้นแต่ว่าคือด้วยว่าที่เราเข้าไปในบ้านของน้องช่วงที่น้องแบบมีแบบ temper tantrum สูงมากคือเหมือนแบบกรีดกร๊าดโวยวายอย่างเงี้ยคือณตอนนั้นคือแบบก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันตอนช่วง6 เดือนแรกนะคะ เพราะมันแบบน้องก็จะมีกรีดคือในหัวนะตอนนั้นคือทุกวันจะคิดว่าพรุ่งนี้จะจัดการกับเด็กยังไงดีให้เด็กหยุดร้องไห้ให้เด็กหยุดกรีดอย่างเงี้ยเวลาเด็กแบบควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ
คือจะเป็นสไตล์เหมือนแบบคิดหาวิธีทุกวันว่าแบบทำไงดีนะให้น้องกินข้าวเพราะเด็กคนโตคือ ไม่กินคือกินยากมากคนโตก็กินยากมากทุกเช้าจะต้องมานั่งคิดว่าแบบหลอกล่อยังไงดีนะ คือแบบจะไม่ได้เครียดก็แบบสนิทกับน้องเรื่องสนิทกับน้องนี่คือแบบสนิทกันอยู่แล้วเพราะแบบเหมือนแบบน้องแบบไม่ค่อยกลัวคนแปลกหน้าอย่างที่บอกนะคะแต่คือที่เครียดก็แบบ
เออ
ประมาณแบบจะทำยังไงให้น้องหายร้องให้น้องหายกรี๊ดอย่างเงี้ยคือแบบจะทำยังไงให้น้องหยุดหรือแบบจะทำยังไงให้น้องกินข้าวอย่างเงี้ยจะมากกว่าแต่พอสักพักแล้วพอแบบสนิทกันไปสักพักนึงน้องก็แบบเริ่มเชื่อฟังเรื่องที่แบบคุยกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นสองคนแบบคนโตกับคนกลางค่ะส่วนคนเล็กขึ้น ตอนแบบแรกๆคนเล็กไม่ค่อยได้เลี้ยงสักเท่าไหร่แบบ ใช่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่แบบก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะส่วนใหญ่คุณยายจะเป็นคนดูมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของวัฒนธรรมล่ะคะเรารู้สึกว่ามันแบบแตกต่างกับ สิ่งที่เราเคยไป work and travel มาแล้วเนี่ยแต่คราวเนี้ยมันเข้าไปอยู่กับครอบครัวเขาเลยเนี่ยมันรู้สึกแตกต่างกันไหมอะไรที่เราต้องปรับตัวเองเป็นพิเศษมากไหม
คือเอาจริงๆเรื่องปรับตัวเป็นพิเศษนี่ไม่ค่อยเลยนะคะเพราะว่าคือนัดไปอยู่กับครอบครัวที่เป็นตุรกีซึ่งเขาก็เป็นมุสลิมอยู่แล้วอันนี้คือแบบ ดีใจมากที่แบบได้มุสลิมเหมือนกันเพราะแบบอย่างน้อยๆเราก็แบบไม่ต้องห่วงเรื่องการกินอาหารของเราอยู่แล้ว และคืออย่างด้วยความที่เขาอาจจะแบบเป็นมุสลิมเหมือนกันหรือเปล่าวัฒนธรรมหลายๆอย่างอาจจะคล้ายๆกันก็เลยแบบไม่ได้ปรับตัวมากขนาดนั้นเขาไม่ได้แบบเป็นฝรั่งจ๋าขนาดนั้นขนาดรองเท้าเขายังไม่ใส่เข้าบ้านเลยค่ะบ้านเนี้ย
อืม
คือถ้าเข้าบ้านปุ๊บถอดรองเท้าไว้ข้างนอกคือตรงประตูเลยไม่ได้แบบ
อืม
เข้าไปใส่รองเท้าเข้าไปเดินในห้องนอนเนี้ยคือของเขาคือไม่เลยก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
เหมือนอย่างที่บอกหนูอยู่บ้านจริงๆมันไม่ค่อยปรับตัวอะไรมากมายขนาดนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม
ความคิดความอ่านเขารู้สึกว่าแบบก็ไม่ค่อยจะแบบแตกต่างกันมากเท่าไหร่ก็แต่คือมันก็จะแตกคือมันจะได้ประสบการณ์ที่ต่างจากการไป work นะรอบแรกเพราะว่ารอบแรกคือแบบฝรั่งหมดเลย
อืม
เจอแต่ฝรั่งคือแบบจะไม่เจอคนที่เหมือนแบบสไตล์เดียวกับเราเลยเนี่ยแต่พอมาอยู่บ้านนี้คือแบบก็ให้
อืม
feel ว่าแบบ เออเราอยู่ในเมืองฝรั่งนะแต่เหมือนแบบพอเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นจริงๆอาจจะแบบวัฒนธรรมอาจจะคล้ายๆเอเชียบ้างคล้ายสไตล์มุสลิมบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็ไม่ค่อยจะปรับตัวมากขนาดนั้นสักเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันเนี่ยคือเราก็ได้เห็นอะไรที่แตกต่างกันไปได้เจอมุสลิมแบบเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
แล้วตอนนี้คือเราอยู่มาครบ1 ปีแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจว่าเราต่อปีสองเนี่ยเราจะเปลี่ยนบ้าน
คือตอนแรกอะที่จริงอะตามแผนตอนแรกคือกะว่าจะมาแค่ปีเดียวจบปีเดียวแล้วก็กลับบ้านกะว่าจะไปเรียนต่อเหมือนกันแต่แบบ
อืม
พอคิดไปคิดมาพอใกล้ๆแบบจบโครงการก็คิดว่าแบบ เฮ้ยถ้าเราจะอยู่ต่ออีกปีนึงมันก็น่าจะโอเคกว่านี้น่าจะแบบ เราน่าจะได้อะไรเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอย่างน้อยๆแบบถ้าสมมติเราได้ไปรัฐใหม่ได้ไปที่อื่นเราก็จะแบบได้ไปเจอแบบประสบการณ์ใหม่ๆอีกอะไรเงี้ยคือณตอนนี้คือแบบ เราก็เจอรูปแบบหนึ่งแล้วแต่ แบบถ้าเราไปเจอในอีกรูปแบบหนึงอีกก็น่าจะสนุกดีเหมือนกันก็เลยคุยกับพ่อว่าแบบงั้นก็ขอต่ออีกปีละกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แล้วคืออยากไปอยู่รัฐอื่นด้วยเพราะว่าแบบ ตอนอยู่นิวยอร์กก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่คือเป็นคนแบบไม่ค่อยไปเที่ยวอะไรขนาดนั้นแล้วแบบพอเกือบท้ายๆปีก็รู้สึกแบบเสียใจเสียดายแล้วว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ไปเที่ยวเลยอะทำไงดีอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบงั้นก็เปลี่ยนรัฐใหม่เลยละกันได้ไปเที่ยวที่รัฐใหม่ด้วยอาจจะแบบ ไปเที่ยวแบบรัฐข้างๆได้ไปเที่ยวที่อื่นมีเวลาตั้งปีหนึ่งก็น่าจะได้ไปเที่ยวเยอะกว่านี้อย่างเงี้ยรู้สึกเสียดายค่ะก็เลยแบบอ่ะต่ออีกปีหนึ่งแล้วกัน
อืม แล้วตอนที่ต่อปีสองเนี่ยมัน เหมือนกับตอนที่เรา interview กับ host ก่อนที่เราจะมาไหม
ใช่ค่ะคือแบบ ก่อนที่จะต่อปีสองก็แบบก็ต้องก็คือต้องเก็บหน่วยกิตให้ครบก่อนใช่ไหมคะคือเก็บครบเสร็จแล้วก็แบบ พอออนไลน์ปุ๊บก็แบบก็มีการ interview เหมือนเดิมเลยค่ะก็ interview หาบ้านเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่คือ เหมือนแบบเรามีความแข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงนะในการ interview เรื่องบ้านใหม่คือแบบ เราจะได้มีความแข็งแกร่งว่าแบบเราจะเอาแบบนี้นะเราอยากได้แบบนี้คือเราอาจจะแบบมีคำถามมากขึ้นมีแบบเพราะว่าเรามีประสบการณ์อยู่แล้วเราอาจจะตอบคำถามได้ดีขึ้นในสิ่งที่แบบ host ถามมาอย่างเงี้ยเพราะแบบเราก็อยู่กับเด็กมาปีนึงแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบ ตอนนี้ก็คล้ายๆกันเพียงแต่แบบเรามีความแข็งแกร่งขึ้นในการแบบตอบคำถามและถามคำถาม host กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาษาก็ดีขึ้นเขาเข้าใจง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
สัมภาษณ์ไปกี่บ้านกว่าที่เราจะตอบตกลงในบ้านที่สองเนี่ย
โอ้เอาจริง20กว่าบ้านนะคะพี่
20กว่าบ้าน
ใช่เยอะมากคือรู้สึกว่าแบบตอบคำถามเดิมๆถามคำถามเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาทุกวันสนุกเลยค่ะบันเทิงมาก
<laughs> เยอะมาก เออแล้วเวลาที่เราเลือกบ้านเนี่ยพอปีที่สองจากคนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยตอนที่หาบ้านที่สองเราเลือกจากอะไร
เอาจริงนะคะคือ อันดับแรกคือตอนแรกก็คิดว่าเราก็อยากจะได้บ้านที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าแบบเหมือนแบบอย่างน้อยๆก็แบบ เออเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการกินอาหารในบ้านเงี้ยแต่พอคิดไปคิดมาก็คิดว่าแบบจะเป็นอะไรไหมถ้าแบบเราลองเปิดใจรับบ้านแบบบ้านที่ไม่ใช่มุสลิมเหมือนกันเงี้ยมันก็น่าจะเผื่อเราจะได้มุมมองใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยก็เลยลองแบบ
อืม
ลอง interview กับบ้านที่ไม่ใช่มุสลิมดูคือตอนแรกก็มีมุสลิมมาเหมือนกันแล้วแบบสักพักก็จะมีเหมือนแบบที่ไม่ใช่มุสลิมมาเหมือนกันก็เลยแบบลองคุยกับเขาเรื่อยๆอย่างที่บอกก็เลยกลายเป็น20กว่าบ้าน
อืม
คุยเยอะมากคือแบบลองคุยกันแล้วก็บ้านล่าสุดที่ match นี้ก็คือว่าเป็นบ้านไม่ใช่มุสลิมนะคะแต่คือคุยกันเรื่องอาหารเรียบร้อยเขาก็บอกว่าเขาโอเคที่จะเหมือนแบบ ซื้อพวกเนื้อพวกอาหารฮาลาลอะไรให้เราอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเพราะว่าคือสิ่งที่เราห่วงมากที่สุดนะตอนนี้คือแบบเรื่องการคืออย่างน้อยๆการกินในบ้านก็ต้องแบบ ให้เรามีอะไรที่เป็นฮาลาลที่กินด้วยอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่ขัดกับหลักศาสนาเราด้วยแล้วก็ไม่ขัดกับชีวิตความเป็นอยู่อะไรของเรามากอย่างเงี้ยอันนี้คือหลักๆที่ต้องการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แบบ ดูแบบบ้านที่แบบมีเด็กโตนิดนึงเพราะตอนแรกคือเลี้ยงเด็กเล็กมากคือเลี้ยงแบบ baby แล้วก็1 ขวบ2 ขวบเลี้ยงจนน้องอายุแบบ3 ขวบ2 ขวบเลยอย่างเงี้ยคือแบบ อยากแบบได้แบบโตกว่านั้นนิดนึงแล้วบ้านปัจจุบันที่ได้ก็คือแบบเด็ก4 ขวบครึ่ง
อืม
ก็คือน้องก็คือพูดคล่องแล้วนู่นนี่นั่นก็อาจจะแบบ ช่วยฝึกภาษาเราได้มากขึ้นกว่าน้องแบบ บ้านก่อนหน้านี้ที่แบบเป็นแค่เด็กเล็กคือเหมือนเราไปสอนน้องเขาพูดด้วยเพราะน้องเหมือนแบบชอบดูการ์ตูน Peppa Pig เยอะเกินจนแบบติดสำเนียง British มา
อืม
เหมือนแล้วคือแบบบ้านเก่าคือแบบเราต้องไปช่วยสอนน้องเหมือนแบบให้ฝึกให้น้องแบบพูดแบบสำเนียงแบบอเมริกันสักนิดนึงอะไรเงี้ย host mom บอกว่าแบบน้องเนี่ยจะพูดเป็นสำเนียง British หมดแล้วนะอะไรเงี้ยคือแบบ
<laughs>
คือมันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยค่ะเพราะน้องแบบชอบดู Peppa Pig ทุกวันเลยอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราไปฝึกน้องด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ฝึกตัวเราเองด้วยแต่คือเหมือนแบบน้องก็พูดได้แบบไม่ค่อยเยอะมากขนาดนั้นคือน้องไม่สามารถแบบตอบโต้อะไรเราได้มากขนาดนั้นเนี่ยในความคิดก็เลยคิดว่า
เออ
ถ้าอยากจะฝึกภาษาอังกฤษกว่านี้ก็น่าจะเลือกแบบเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยให้สามารถเหมือนแบบ มีคำถามคำตอบได้อย่างเงี้ยน้องจะได้ตอบแบบน้องจะได้ตอบเราเยอะกว่านี้เราจะได้เรียนรู้จากน้องเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กโตก็แบบ อาจจะแบบได้สอนน้องทำการบ้านอย่างเงี้ยก็จะฝึกตัวเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะ
อืม
มองเรื่องแบบนี้มากกว่าและอย่างอีก ประเด็นหนึ่งก็คือเหมือนแบบดูตารางงานด้วยเพราะต้องการแบบหยุดวันเสาร์อาทิตย์ วันไหนที่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ
อืมรู้สึกเหมือนว่าฉันมีช้อยเยอะแล้วเพราะว่ามีเข้ามา20 บ้านอืม
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
ทั้ง เขาปฏิเสธเราและเราปฏิเสธเขาไปก็เยอะเหมือนกัน
เออผัดกัน <laughs> อยากจะรู้เรื่องของวิถีชีวิตบ้าง เราใช้ชีวิตที่นู่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเวลาว่างทำอะไรไปเรียนอะไรมีเพื่อนไหม
เอาจริงๆคือ คืออยู่อะอยู่กับครอบครัวเดียวแต่ย้ายสองสามเมืองเลยนะคะคือตอนแรกอะอยู่แบบอยู่ในนิวยอร์กก็จริงแต่อยู่แบบแถบชานเมืองนิวยอร์กนิดนึงอย่างเงี้ยคือแบบการเดินทางก็ง่ายหน่อยพอเหมือนแบบ ก็คือมาในช่วงเดือนเมษาก็จะแบบใกล้ๆ summer ช่วง summer ช่วงนั้นคือแบบของง่ายเลยค่ะคือแบบ2 ทุ่มกว่าจะดวงอาทิตย์ตกคือแบบ2 ทุ่มครึ่งคือเลิกงานประมาณ4
อืม
โมงอะไรอย่างเงี้ยพอสี่โมงพอ4 โมง5 โมงปุ๊บเอาแล้วจ้ะขึ้นรถบัสแล้วค่ะนั่งรถเล่น คือแบบชอบแบบชอบนั่งรถบัสเล่นแบบวนทั่วอย่างเงี้ยค่ะคือแบบช่วงจันทร์ถึงศุกร์แบบถ้าออกไปได้ก็จะแบบก็ไปเที่ยวแบบรอบๆแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอหลังจากนั้นก็จะย้ายไปอยู่บ้านคุณยายพักหนึ่งประมาณเดือนกว่าๆก็จะแบบ
อ่า
ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวแบบนั่งรถบัสขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเดินเที่ยวใกล้ๆแถวนั้นนะแบบมันมี park เยอะแถวบ้านคุณยาย ก็เลยแบบไปเดินเที่ยว
อืม
park หลังจากนั้นก็จะย้ายมาอีกเมืองนึงเข้าป่าไปหน่อยอันนี้คือแบบการเดินทางอาจจะลำบากนะแต่ว่าเราอยู่ติดชายหาดแล้วก็มีเพื่อนที่แบบขับรถได้แบบมีรถขับเนี้ยเขาก็มารับไปเที่ยวไปชายหาดเกือบทุกอาทิตย์
อืม
อย่างเงี้ยคือแบบ ไปบ่อยกับเพื่อนไปกับเพื่อนซะส่วนใหญ่ก็เหมือนแบบบางทีแบบ host ก็ไม่ได้ว่างไปส่งเพราะว่าขอบอกก่อนว่านัดไม่มีรถขับนะคะแบบที่บ้านไม่มีรถให้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนแบบต้องแบบให้คุณให้ host ไปส่งบ้างหรือไม่ก็แบบให้เพื่อนมารับมาส่งหรือว่าอาจจะแบบข้างๆบ้านจะเป็นแบบน้าของ host ด้วยอย่างเงี้ยแบบก็ให้เขาไปส่งบ้างอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่มันอยู่ในช่วงฤดูหนาวด้วยมั้งคะช่วงนั้นก็เลยแบบไม่อยากออกไปนั่งรอรถบัสอะไรเงี้ยเขาก็เลยเป็น
อืม
ไปแบบไปรับไปส่งซะมากกว่า ก็ไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ก็คือเสียดายที่ยังไม่ได้แบบไปเที่ยว museum เลยแถวนั้นคือ museum
เอาจริง
ที่นิวยอร์กคือ museum เยอะใช่คือไม่ได้ไปก่อนหน้านี้คือแบบไปเที่ยวนะแต่ไม่ได้เข้า
เออ museum เยอะมาก
museum คือแบบไปเที่ยวที่อื่นที่ไม่ใช่ museum ในนิวยอร์กคืองงตัวเองมากทำไมไม่ไป
<laughs>
เสียดายนั่นแหละในต่อปีสองก็แบบรู้สึกเสียดายอยู่เดี๋ยวปีสองนี่จะเอาให้คุ้ม
เออ แล้วเวลาที่เราไปเรียนล่ะทำยังไง
พอเวลาไปเรียนคือณตอนนั้นตอนเรียนก็คือเรียน นั่งรถไฟไปค่ะก็คือให้ host ไปส่งที่สถานีรถไฟ
อืม
แล้วก็นั่นแหละนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองแต่คือณตอนนั้นที่เรียนอ่ะ เพราะคือจากที่บ้านเข้าไปคือโรงเรียนในเมืองไม่ได้โรงเรียนแถวบ้านเพราะว่าตอนนั้นมันเข้าช่วง winter แล้วคือแบบ มันใกล้ๆช่วง winter คือแบบแถบนั้นแบบเขาไม่ค่อยเขาแบบเปิดคอร์สแบบ ที่น้องไม่สนใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกเรียนในเมืองก็เลยให้ host ไปส่งตรงที่สถานีรถไฟแล้วก็นั่งรถไฟไป2 ชั่วโมงเขาไปเรียนในเมือง
อืม อืม
ยายาวนานมากแต่ก็สนุกมากเพราะแบบพอเรียนในเมืองแล้วมันแบบมันไม่ใช่แค่คนนิวยอร์กที่ไปเรียนในเมืองก็จะมีแบบเพื่อนที่มาจากคอนเนคติคัตบ้างมาจากแบบนิวเจอร์ซีย์บ้างอะไรเงี้ยก็แบบเจอเพื่อนต่างรัฐแล้วแบบสนุกมากค่ะเจอเพื่อนหลายรัฐแล้วมัน
สองชั่วโมง
ลงเรียน สามคอร์สด้วยกันถ้าจำไม่ผิดสามใช่ค่ะสามคอร์สเป็นแบบ TOEFL อันหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรอีกอันหนึ่งEnglish skill อันนึง Integrated English skill อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นแบบ พวก tourism
อือหือ
คลาส tourism คือสนุกมากค่ะเป็นคลาสแบบเป็นแบบเรียนแค่2 วัน คือแบบเป็นคลาสที่แบบแต่ละคนคือเก่งๆทั้งนั้นคือมันคือไม่น่าเชื่อว่า au pair จะแบบจะเก่งขนาดนี้อ่ะพี่คือแต่ละคนแบบพูดอังกฤษเหมือนแบบ native speaker เลยพี่คืองงมากคือแบบ
อืม
เดี๋ยวก่อน you ไม่ใช่อเมริกันแต่คือแบบพูดแบบทุกคนคือพูดแบบปลอมากนี่แบบนั่งฟังแล้วแบบโหเป็น au pair แล้วได้ขนาดนี้เลยเหรอเลยแบบมีความรู้สึกแบบจะต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้บ้างจะต้องอย่างนี้ให้ได้อย่างเงี้ยความรู้สึกอิจฉาเขามากเลยแบบนี่แหละปี2ต้องให้ได้อย่างนั้นแหละ
แต่ภาษาเราก่อนไปก็ดีอยู่แล้วนะ
มุ่งมั่นมาก คืออยากได้ดีกว่านี้อีกคือรู้สึกว่าแบบ
เออ
ก็ได้แต่คือเหมือนแบบรู้สึกว่ามันน่าจะไปมันน่าจะพัฒนาได้เยอะกว่านี้อีกค่ะก็เลยคิดว่าแบบเป็นอยู่ต่อปี2ต้องเอาไว้ได้อย่างนี้
อือหือ แล้วผ่านมาปีหนึ่งเราเห็นพัฒนาการทางด้านภาษาของตัวเองบ้างไหม
ต้องให้ได้อย่างเขา คือเห็นอยู่นะคะคือแบบตอนแรกอ่ะเป็นคนที่แบบ พอคือพูดได้สื่อสารรู้เรื่องแต่รู้สึกว่าแบบยังมีความรู้สึกเขินอายยังมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยกล้าที่จะถามที่จะพูดเท่าไหร่เนี่ยคือรู้สึกว่าแบบ ถ้าพูดภาษาบ้านๆแล้วคือยังหน้าด้านไม่พอ รู้สึกแบบ
<laughs>
เออแล้วแบบตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยณตอนนี้คือฉันไม่แคร์อะไรแล้วค่ะฉันจะพูดยังไงต่อให้ผิดให้ถูกยังไงเดี๋ยวก็มีคนแก้ให้อยู่ดีคือถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ถูกโค้ชจะแบบเหมือนแบบปรับประโยคให้เลยในแบบคำตอบของเขาเราจะรู้สึกว่าแบบอ๋อเขาแก้ประโยคให้แล้วนี่อย่างเงี้ยเราก็จะจำว่าแบบอ๋อต้องใช้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยแล้วคำถัดไปแล้วก็แบบพูดต่อเลยจ้าแบบพูดไม่แคร์ผิด
อืม
grammar ไม่สนเลยจ้าตอนแรกๆคือแบบ พูดไปเรื่อยๆพยายามเหมือนแบบ ลดความอายของตัวเองพยายามแบบ ลดความแบบอคติของตัวเองว่าแบบฉันไม่ฉันกลัวแบบสำเนียงฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอหลังๆคือแบบ ไม่สนแล้วค่ะฉันจะก๊อปปี้ทุกอย่างที่คุณจะพูดประโยคถัดมาคือถ้าแบบฉันพูดอย่างนี้แล้วฉันพูดผิดแล้วคุณพูดถูกกลับมาฉันก๊อปปี้ประโยคนั้นไปใช้
แล้วในส่วนของที่เราจะต่อปีสองเนี่ยคือเราย้ายมาจากนิวยอร์กในสถานการณ์ตอนเนี้ยมีอะไรอัปเดตไหมสถานการณ์โควิดในอเมริกาเพราะว่าตัวเลขก็เยอะเหมือนกันอะ
พุ่งพุ่งทุกวันเลยค่ะคือเอาจริงๆคือมาจากนิวยอร์กคือนิวยอร์กก็คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วคือแบบแล้ว
<laughs> เออ
ก็คืออย่างที่บอกก็คือตอนแรกก็ ย้ายมาจากนิวยอร์กใช่ไหมซึ่งนิวยอร์กคือตัวเลขพุ่งมากแล้วแบบไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียก็ถือว่าเยอะอยู่อาจจะแบบไม่ได้ขนาดนิวยอร์กแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ตอนแรกคือ กะจะบอก host mom ว่าแบบอุ้ย กักตัวดีไหมอย่างเงี้ยคืออย่างนั้นแล้วแบบคือนั่งอยู่บนแบบนั่งบนเครื่องบินไปสนามบินที่มันมีคนเยอะอะไรเงี้ยก็มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะอย่างเงี้ยแต่คือยังดีที่ว่า
อืม
host mom ก็พูดมาก่อนว่าแบบฉันจองโรงแรมให้คุณแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอมาถึงปุ๊บนะตอนนี้ก็คืออยู่โรงแรมยังไม่ได้เข้าบ้าน host นะคะ
อืม
คือต้องอยู่โรงแรมประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อจะเป็นการกักตัวใช่เพื่อความชัวร์แบบเราไม่ได้ติดไวรัสมาจริงๆนะอย่างเงี้ยคือณตอนนี้คือ
น้องนัดก็คือกักเองอยู่ เออ
มันเรียกว่าอะไรอะวัด อุณหภูมิร่างกายทุกวันเลยค่ะกับเทอร์โมมิเตอร์
เออ
นั่งวัดทุกเช้าเลยค่ะว่าแบบฉันเป็นไข้หรือเปล่าฉันมีอะไรหรือเปล่าพยายามสังเกตตัวเองแบบเป็นอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือณตอนนี้แบบยังสุขภาพดีอยู่ค่ะ ก็ยังโอเคอยู่
อืมดีดีดีในที่นู่นเนี่ยเขาใส่หน้ากากกันไหมหรือว่าแบบปิดหน้าอะไรอย่างงี้กันไหม
มีนะคะใส่หน้ากากคือนะตอนแรกๆที่มันแบบช่วงระบาดแรกๆคือ ที่นิวยอร์กก็ไม่ค่อยมีใครใส่กันแต่เหมือนแบบพอหลังๆเหมือนแบบ อาทิตย์หลังๆที่เห็นมาเวลาตอนไปแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยที่ห้างคนเขาก็จะแบบยืนห่างกัน6 feet ไปเลยหรือแบบใส่หน้ากากคือออกไปข้างนอกคือต้องใส่ถุงมือเลยขนาดใส่ถุงมือแล้วเขายังล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกรอบนึงอะ
อืม
คือแบบก็ถือว่าเขาป้องกันดีอยู่นะคะเหมือนแบบหลังๆมาคือแบบ
อืม
คนก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นว่าแบบเออควรจะป้องกันตนเองนะแต่ที่พีคกว่านั้นพี่บนเครื่องบินอะคือมันมีคนแบบคนที่แบบใส่ชุดแบบกันฝนทั้งตัวแบบ
อืม อืม
ใส่แบบเป็นชุดพลาสติกอะค่ะคือใส่ตั้งปิดตั้งแต่หัวยันแบบจนถึงพื้นเลยค่ะคือแบบเป็นกางเกงและเป็นเสื้อที่แบบเป็นพลาสติกเลยเหมือนแบบ
อืม
พอเขาลงจากเครื่องเขาแบบเขาก็ไปถอดออกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบเขาแบบป้องกันถึงขนาดอย่างนั้นเลย
อืม อืม
แต่คือทุกคนก็จะแบบก็จะมีแมสใส่จะมีแบบถุงมือใส่อะไรเงี้ยบนเครื่องบินนะคะ
อืมเพราะว่าของเรา
แต่ก็ยังถือว่านะก็ยังเดินทางได้อยู่นะ
เราบินไกลอยู่นะเท่าไหร่ประมาณ7 ชั่วโมงเลยไหมจาก
เกือบ7 ชั่วโมงใช่ค่ะคืน
จากนิวยอร์กมาแคลิฟอร์เนีย
หลับแล้วตื่นตื่นแล้วก็หลับไม่รู้กี่รอบ
แต่ว่าถ้าในประเทศยังเดินทางกันได้อยู่แต่ถ้าอย่างตอนเนี้ย
ใช
ก็คือ
่
เดินทางไปอเมริกาอย่างสำหรับโครงการออแพรเราก็จะพักก่อนนะคะแล้วก็จะเริ่มต้นเดินทางอีกทีเนี่ยประมาณกลางเดือนหน้าถึงจะให้ต่างประเทศเดินทางเข้าได้
ใช่อ๋อใช่ค่ะพอออแพร์ของคนเก่านะคะที่กำลังจะมาเนี่ยเขาก็กำลังจะบินมาจากตุรกีเหมือนกันเขาก็เลย ต้องแบบ cancel flight บินไปเลยก็มาอีกทีหนึ่งประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาอย่างที่พี่บอกเลยใช่
อืม อืมนะคะเราก็จะกังวลเหมือนกันแหละเรื่องของความปลอดภัยแต่ว่าอย่างตัวในประกันน่ะมันก็จะครอบคลุมอยู่นะครอบคลุมในส่วนของโควิดด้วยนะคะ
ใช่
น้องนัดแนะนำน้องๆที่กำลังแบบสนใจในตัวโครงการออแพรนิดนึงว่าถ้าแบบสนใจโครงการออแพรอย่างเงี้ย เราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเพื่อให้เราเป็นออแพรที่อยู่รอดจบปี
ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองนิดนึง
เออ
คือก็อย่าง ที่บอกก็คือว่าก่อนที่จะเป็นคือออแพร์ก็คือเป็นพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีประสบการณ์ด้านการเลี้ยงเด็ก ก็คืออันดับแรกเลยก็คือว่าต้องศึกษาหาข้อมูลสักนิดนึงก่อนว่าออแพร์คืออะไรยังไงรู้สึกแบบพยายามหาข้อมูลคร่าวๆอะไรเงี้ยแล้วก็หาเอเจนซี่ว่าแบบต้องการจะไปเอเจนซี่ไหนอย่างเช่นอย่างมาแบบ
อืม
American Learning ก็เอาโทรไปหาเลยก็ได้เนี่ยมันก็เปิด search หาในเว็บในอินเทอร์เน็ตนี่
อืม
ก็หาดูได้นะคะแล้วก็ สมัครโครงการเสร็จปุ๊บก็เตรียมตัวที่จะแบบหาประสบการณ์ด้านการเลี้ยงเด็กอาจจะแบบไป เลี้ยงเด็กแบบเนอร์เซอรี่หรืออะไรต่างๆก็ได้ลองถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ได้พี่โบก็ได้เดี๋ยวพี่โบก็จะแนะนำสถานที่เองว่าแบบควรจะไปที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละค่ะก็หาแบบ เก็บชั่วโมงตอนนี้กี่ชั่วโมงนะคะพี่โบ400ไหมคะที่กำหนด
ตอนนี้ 400ใช่
ใช่ค่ะ ชั่วโมงที่กำหนดก็ประมาณ400ใช่ค่ะแล้วก็ ที่จริงอ่ะเก็บให้มากกว่านั้นเลยก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่าเราจะฝึกความแข็งแกร่งให้กับตัวเองและฝึกความอดทนในการเป็นออแพร์ที่ดีนะคะเพราะว่า แค่400ชั่วโมงในความคิดนั้นนะว่ามันก็ได้อยู่นะคะแต่เวลาเรามาเจอสถานการณ์จริงๆอะถ้าเรามีประสบการณ์มากกว่านั้นมันก็จะแบบสามารถเป็นประสบการณ์ที่ใช้มาแล้วก็มาปรับมาประยุกต์ใช้ได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็จะได้พอแบบมีประสบการณ์เยอะขึ้นเราก็จะมีแบบ วิธีที่เยอะขึ้นวิธีอย่างเช่นวิธีหลอกล่อเด็กในการกินข้าวตอนเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ ก็จะเยอะขึ้นแบบนั้นว่าทำไงให้น้องใช่อันนี้คือแบบได้ประสบการณ์มาเยอะเหมือนกันจากการที่แบบไปฝึกงานมาตอนนั้นคือแบบตอนทำงานที่ไทยคือแบบก็เห็นว่าแบบเฮ้ยมันต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้แต่เอาจริงๆบางทีมันก็ใช้ได้ไม่หมดทุกวิธีอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเรามีประสบการณ์เยอะเราก็จะได้มีตัวเลือกเยอะในการใช้กับน้องอะไรอย่างเงี้ย
ได้ใช้ทุกวันใช่ไหม อืม
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอะไรอีกนะเก็บชั่วโมงแล้วก็ ทำเอกสารนู่นนั่นแล้วก็ออนไลน์ก็สัมภาษณ์กับ host
อือหือ
ถ้าเราได้สัมภาษณ์กับ host เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะคะก็เหมือนแบบเป็นการฝึกภาษาคือแบบไม่ต้องปฏิเสธเขาตั้งแต่แรกคือบางคนคือแบบบางแบบบางบ้านอาจจะแบบ สัมภาษณ์แล้วแบบเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเราหรือแบบเราอาจจะไม่ได้ต้องการเขาแต่คือให้ลองสัมภาษณ์ไปก่อนเพื่อจะฝึกภาษาของเราฝึกวิธีการตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอย่าปฏิเสธไปตั้งแต่แรกคือถ้าเขาขอแบบ interview มาแล้วก็แบบตอบรับไปแล้วก็ลองคุยกับเขาก่อนเนี้ยเปิดใจทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเราด้วยอย่างเงี้ย อย่าพยายามตัด choice ออกไป มันก็จะเป็นการฝึกภาษาเป็นการฝึกวิธีการตอบการพูดที่ดีเหมือนกันค่ะอย่างเช่นที่บอกก็คือล่าสุดเป็น27บ้านนะคะถ้าจำไม่ผิดล่าสุด
โอ้นั่นมันจะเกือบ30แล้วนะ
คือเยอะมากคืองงมากแบบลองย้อนนั่งย้อนไปว่าแบบกี่บ้านนะที่สามารถไปแบบโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะมาก เออ เออเยอะมาก
เป็นการฝึกภาษาที่ดีค่ะ เปิดประสบการณ์เหมือนกัน
เออโอเคก็ยังไงเราดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะทุกที่แหละพี่ว่าไม่ใช่แค่ที่อเมริกาหรือว่าที่แคลิฟอร์เนียอย่างเดียวพี่ว่าทุกที่ก็คือต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหมดแล้วก็ ช่วงนี้หลายๆคนก็จะต้องแบบทำกิจกรรมในบ้านอะไรเงี้ยเออระหว่างนี้ว่างๆอาจจะแบบลองหาไอเดียว่า ถ้าเข้าบ้านแล้วเราจะทำกิจกรรมอะไรกับเด็กๆบ้างแต่ ข้อดีอย่างหนึ่งของช่วงที่เราต้องอยู่ในบ้านก็คือเราเพิ่งย้ายเข้าใหม่งั้นก็จะสนิทกับ host มากขึ้นเนาะได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะ
ใช่ค่ะได้คุยกับเขาทุกวันแน่นอน
ๆเออ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะโอเคยังไงเราก็แบบขอบคุณน้องนัดมากนะคะถ้ายังไง
ใช่
ปีนี้ก็เอาให้รอดเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะต้องอยู่รอดค่ะ
เออ เออต้องรอด
อย่างน้อยมีประสบการณ์1 ปีแล้วต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมค่ะ
แน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไง มีอะไรอัปเดตพี่ๆมาได้นะคะหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงก็คืออัปเดตมาได้ตลอดเลยเนาะขอบคุณน้องนัทมากค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย